ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ
สองสาม อ่าคุณโยมเอ้ยเปิดว่าก่อนที่ตกแต่งหน้าให้ตกแต่งตัวตน
ครับวันนี้มาบุญพระบาท อ่ามาเอาบุญพระพุทธบาทครับ
อ่าเฮาต้องทรงสังสาร
อ่าอยู่บ้านพระบาทหน้าหงครับ
สาสงสารสิ่งบดีออกจากตัว่นี้
นี
อ่าก็คือกันกับท่าน
แต่งงานครับ งานบุญใหญ่ครับ
อ่าสาราท่านนั้นยิ่งใหญ่
บุญฉลอง
อ่าคุณโยมเนาะได้มาในวัดว่าอารามมาสั่งบูชาวัตถุมงคล
พระพุทธบาทครับรอยพระพุทธบาทครับ
ได้สมทบทุนสร้าง
ครับกาเส ไปทำบุญครับ
พญานาคเจ็ดเศียรเพราะฉะนั้น
ไปเอาผ้าไตรครับ
ในวันนี้ก็ขอเรียนเชิญเชิญเชิญเจริญพรเจริญศรัทธา
ที่ไปหารอยพระพุทธบาทครับ
สายทานญาติโยมสายทานคนดี
ไปครับ ตีกลองครับ
ใจ
ครับพยายามไปสามรอบครับ อาจารย์สิเข้าไป
โยมเอ้ยบันว่าคำว่าทานคือการให้
รอยพระพุทธบาทครับ
คนทั้งหลายต่างหูคามาเอาบุญนับกันโยมพ่อโยมแม่ในแรงวันนี้
ครับการที่ถึงรอบรอบที่สามแล้วครับ
โยมพ่อโยมแม่ได้ยินแล้วก็เรียนเชิญเจริญพรเจริญศรัทธา มาเอาบุญนับกันนอปันวาเหตุบุญแล้วให้เงินให้ได้เงินเป็นกองได้ทองเป็นหาบ บาปจะได้สูญได้แม่เด้อให้บุญแลนส่วนให้มีแตะมวล ให้ใจเย็นดังน้ำใจงามดังมัดที่ ใจดีดัง
ครับสามรอบแล้วครับ เข้าไป ในรอยพระพุทธบาทครับ ครับนี่รอยพระพุทธบาทครับ อายุวันพระบาทหน้าหงครับ อำเภอรัตนวาปีครับ เป็นงานใหญ่ครับ งานรอยพระพุทธบาทครับ ก็ได้มา ว่างผ่าไตครับ ใส่รอยพระพุทธบาทครับ ครับ พี่น้องก็จะมา ทำบุญทำทานครับ หลายครับ อันนี้ก็มาเพื่อนครับเนี่ย อยากเอาทองที่ดีติดครับเนี่ยติด ขอบรอยพระพุทธบาทครับ ครับก็ติดทองเรียบร้อยครับ ครับ
ได้มาซอยค่ะ
ครับจุดเทียนครับ
อ่า จัดแต่งผ้าไต
บูชา
อ่า
รอยพระพุทธบาทครับ
อ่า อาก็ขอเจริญธรรมเจริญพรเด้อพ่อญาติแม่โยมเนาะอันนี้ละคนเฮาโยมพ่อโยมแม่ ส่วนสิใดก็แม่นเฮา อ่า บ่มีไผเอาไปใดผลกระส่งในทางดี ใจเฮามีศีลทานบุญสิส่งเสริมนำอยู่
อ่า อยู่ในงานวังข้าเจ้า
บุญค่อยสู้ค่อยคำนำเฮาไปหอดพบใหม่
ทำบุญครับไปเวทีครับ
ไปมีใจเลื่อมใสคือประทีปดอกสองทาง สิเห็นทางสองแจง
ครับก็มีหมอลำครับ ยางชมงานจังน้อยครับ เดี๋ยวกะ
จอยมาทำอะไรตรง
ไปครับ นางเบื้องหมอลำครับ มาชมงานครับ
A new fantastic point of view เออ ใครไม่มีเสือมาเลยฮะยี่สิบบาทแล้ว
ครับ <laughs> งานมีหลายอย่างครับ ครับมาสวยงามครับ ตักที่นี่ <laughs> เอาตักให้ได้เลย <laughs> ตักมาเขาไ่ได้ครับ ครับคนหลายครับยางไปใส่ไปครับ ตาจิไปนั่งถ่าเบิ่งหมอลำครับ หมอลำคณะ อ่าซานลาวบันเทิงศิลป์ครับ
ที่นะครับ แต่ก็ท่านก็ต้องอยู่ในกฎกติกาของระเบียบของตำบลด้วยนะครับ เพื่อความสนุกสนานของพี่น้องสำหรับวันพรุ่งเจอกันอีก คุณดวงใจคนศักดิ์คุณหนูพลอยจันมาลา
ครับเปิดเปิดงานแล้วครับ
ร้าน วีรพันธ์เฟอร์นิเจอร์คุณครูจินตลาบัวใหญ่รักษา คุณแม่หน่อยอนุภาพคุณแม่เยื่อนสังเพชรนะครับสำหรับรายชื่อเจ้าภาพสำหรับคืนวันนี้ยี่สิบนัดนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับเจ้าภาพอนุโมทนาอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
โอ้สวย
ชุดนอนลูกสาว